สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Float with กจินะคะ เพราะว่าวันนี้เราลอยน้ำกันนะคะ เป็น EP ที่ 1592 แล้วนะคะอุ๊ยตาอยู่กันมานานมากเลยนะคะ เพราะว่าเราปล่อยชั่วโมงละ 1 EP นะคะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่สบายบุรีนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็คือว่าจะมาเล่นเครื่องเล่นทางน้ำกันนะคะ เครื่องเล่นแรกก็คือเรือแคนูค่ะ น่าสนุกมากเลยนะคะสำหรับเครื่องเล่นแรกนะคะ โอเค เราจะไปที่เครื่องเล่นที่ 2 กันนะคะ เครื่องเล่นที่ 2 ได้แก่ เรือแคนูค่ะ และเครื่องเล่นต่อไปได้แก่ เรือแคนูค่ะ เรือแคนูที่นี่มีหลายลำนะคะ ให้เลือกเล่นได้นะคะ นี่เป็นลำที่ 3 ที่เราได้เจอนะคะสำหรับเรือแคนูค่ะ น้องก็จิจะพาทุกคนไปพบกับโลกใต้น้ำนะคะอุ้ยน้องก็จิเห็นอะไรบางอย่างค่ะ บริเวณนั้นค่ะ เหมือนมีผู้ประสบภัยค่ะ ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้ช่วยเหลือสังคมนะคราวนี้นะคะ แต่ว่าเวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ ยังไงนะคะ Walk with น้องก็จิครั้งต่อไปเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าเราจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้หรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บุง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 สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Walk with น้องก็จิอีกแล้วนะคะ คุณป้ามาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่ประบู่มาแล้ว เอื้อยมารอแม่ตั้งนานทำไมแม่ไม่มา
ทราบไหมคะวันนี้พศอะไรแล้วคะคุณ
ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
พระพุทธศักราช 2325 ไงคะ
2325ดิฉันขอ GoPro คืนด้วยค่ะ GoPro
อะไรคะ
ดิฉันขอกล้องดิฉันคืนค่ะ
กล้องอะไร
ดิฉันขอกล้องค่ะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะอยู่ตรงนี้
อยากกินแต่ลำ
อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะน้องก็จิขอลาไปก่อนนะคะน้องก็จิขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับวาวิน้องกจิแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่สบายบุรีจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันค่ะว่าเวลานิ้วมือของเรานะคะ ลงน้ำแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค เราลองเอานิ้วมือลงน้ำกันค่ะ อันนี้คือลงน้ำไปแล้วนะคะ ลงน้ำไปสมมติว่าผ่านไป5 ชั่วโมงค่ะบุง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 เห็นไหมคะว่ามือของเรานะคะ จะมีบางส่วนที่เหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็บางส่วนที่ยังเต่งตึงอยู่เลยนะคะ <laughs> มีบางส่วนที่เต่งตึงอยู่เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวน้องก็ จะลองรีวิวเอามือลงน้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ปรากฏว่าทำไมครั้งที่สองเหลือนิ้วเดียวเองคะ แต่แล้วน้องก็จะเอาลงไปใหม่นะคะบุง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  ค่ะแต่ว่าเรายังเอามือขึ้นมาจากน้ำได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเหลือกี่นิ้วค่ะ1 2 3บุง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  คุณป้าอยู่บนนั้นเลยค่ะพอคุณป้าท่านนี้นะคะ อยู่บนแทมโบลีนนะคะ ไม่เรียกว่าแทมโบลีนนะคะ เรียกว่าแทมโบลานค่ะ กลับมาพบกับโฟลวีนางกรอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 2348 นะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องก๊อตจิพาเพื่อนมาด้วยค่ะ น้องเดือน 10 ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้อง
และน้อง 1,200 BC ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กล้องอยู่ไหน
ต้องอยู่นู่นค่ะ
น้องก็จินะคะ ลงมารออยู่ในเรือนานเหมือนกันนะคะประมาณ
ค่ะ
3-5 ปีได้นะคะ ตอนนี้นะคะตั้งแต่น้องเดือน 10 นะคะ ชื่อน้องเดือน 8 นะคะ ตอนนี้เป็นน้องเดือน 10 แล้วนะคะ เวลาผ่านมา
ค่ะ
2 เดือนกว่า น้องเดือน 10 ก็คือนั่งรอมานานนะคะ ส่วนพี่ 1,200 BC นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่ายังไงก็อายุเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ลงมารออยู่ในเรือจนจะเป็นน้ำพริกอยู่แล้วค่ะเนี่ย
ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าเราคงต้องนอนวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ได้เตรียมเสื้อผ้ามาไหมคะเพื่อนๆ
สิ่งเดียวที่เกียมก็คือผิวค่ะเสื้อผ้าไม่ได้เกียมค่ะผิวเกียมเลย ว้ายเรือมีรู ตายแล้วนึกว่าเดือน 10มีรู ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พายเรือออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะเราก็มีเรื่องอยากจะบอกว่า เหม็นนี่ตายโห้งนี่ อยากจะบอกว่าเหม็นนี่ตายโห้งนี่คือ
ร้องไห้ร้องไห้
ที่บ้านนั้นมีนู่นี่ซึ่งเขาก็เอายามาฆ่านู่แล้วนู่มันตายแล้วมันตายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แม่นี่ตายโห้ง
รอรับเกรดนี่
เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนหนู2 ตุลาหนูจะว่าดีได้ออกมันคอยดูแลตาก็กูออกกันกู แม่นนี่จะอีกินข้าวก็กินไม่ได้แม่นนู่ตายอ่ะ
แล้วตกลงหนูตายอยู่ตรงไหนคะ
แม่นนู่เอาตายตายตายอ๋อไม่เอาไม่ใช่นู่ตาย
อะไรคะ
อะไรอะ